มติชนวิเคราะห์วันนี้ค่ะ เราจะพูดคุยกันถึงแนวคิดการยุบรวมโรงเรียนขนาดเล็กของกระทรวงศึกษาธิการค่ะ ทีนี้ก็มีทั้งกระแสที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วย คุณถากูลมองว่าต้องใช้หลักเกณฑ์อะไรเป็นตัวพิจารณาแนวคิดนี้คะ
ก็ต้องหาจุดสมดุลให้ได้นะครับระหว่างการ จัดการบริหารงบประมาณด้านการศึกษา อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ กับ สิทธิขั้นพื้นฐานในการ เข้าถึงการศึกษาของประชาชนทุกคน นะครับ เนื่องจากเราเป็นประเทศที่มี ไม่ใช่ไทยประเทศเดียวแต่ทุกประเทศในโลกนี้มีข้อจำกัดทางเรื่องการเงิน คุณไม่สามารถใช้เงินไปในเรื่องไหนเรื่องหนึ่งอย่างมหาศาลโดยไม่ คำนึงถึงผลที่จะตามมา คุณทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับรัฐบาลทำอย่างนั้นไม่ได้ พองบประมาณมีจำกัดคุณก็ต้องใช้ความจำกัดของคุณให้เกิดประโยชน์สูงสุด นะครับ ก็มันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าโรงเรียนขนาดเล็กเช่นโรงเรียนที่มีนักเรียน ต่ำกว่าหกสิบคนมีครูสองหรือสามคนเนี่ย นะครับ ประสิทธิผลทางการศึกษามันออกมาสู้โรงเรียนขนาดใหญ่ โรงเรียนในเมืองซึ่ง นักเรียนสี่สิบคนมีครูประจำชั้นสองคนหรือสามคนไม่ได้แน่นอน นะครับบางโรงเรียนเนี่ยครูต้องเหมาแบ่งกันเลยเอาคุณสอนป หนึ่ง สอง สามผมสอนสี่ ห้า หก คนเดียวสอนแปดรายวิชา หรือบางคนสอน สอง สามรายวิชาแต่สอนตั้งแต่ป หนึ่งถึงป หกอย่างเงี้ย มันเกินกำลังนะครับแล้วมันจะหวัง ประสิทธิภาพประสิทธิผลได้ยาก แต่ขณะเดียวกันการ ยุบ ไม่ว่าเป็นยุบเลิกหรือยุบรวมเนี่ยมันก็ต้องดูข้อเท็จจริงของแต่ละ พื้นที่ไป นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ทางสพฐ.ก็เพิ่งบอกว่าต้องรอรายงานของแต่ละเขตพื้นที่วันที่ยี่สิบเพราะฉะนั้นท่านที่สนใจต้องต้องติดตามนะครับ
ค่ะ
วันที่ยี่สิบว่าดูว่ารายงานพื้นที่เขาขึ้นมาเป็นไงจะเสนอให้ยุบให้เลิกหรือเสนอให้คงอยู่
ค่ะทีนี้บางกระแสก็บอกว่ากระทรวงศึกษาธิการเนี่ยควรจะพัฒนาระบบการศึกษาให้ครอบคลุมทั่วถึงดีกว่ายุบรวมไหม
ก็เนี่ยผมว่าอันนี้นี่ก็คือการทำให้ ทั่วถึงอย่างหนึ่ง
ค่ะ
นะครับคือถ้าทั่วถึงแล้วไม่มีประสิทธิภาพเนี่ย อันนี้ก็น่าเห็นใจเพราะว่าถ้างบประมาณมีอยู่ถึงจะบอกว่ากระทรวงศึกษาเป็นกระทรวงที่ได้รับงบสูงสุด
ค่ะ
กระทรวงหนึ่งนะครับ สองแสน สามแสนล้าน ก็ไม่พอ ถ้าจะทำอย่างนั้นจริงๆเนี่ยอาจจะต้องใช้เงิน ปีละล้านล้านสองล้านล้านอะไรเงี้ย ถามว่าเรารับได้ไหมสังคมรับได้ไหมถ้าสังคมรับได้ไม่เป็นไรเอาเลย แต่มันอาจจะมีวิธีที่ดีกว่านั้นเช่น การโอนอำนาจให้ท้องถิ่นเป็นคนจัดการการศึกษานะครับกระทรวงศึกษาเป็น ผู้ควบคุม นะครับเป็นผู้ตรวจสอบผู้ประเมินหรือผู้ช่วยเหลือ คือตอนนี้กระทรวงศึกษาทำทุกอย่างเป็นผู้ออกกฎเป็นผู้ปฏิบัติเป็นผู้ซื้อบริการเป็น คนเดียวทำทุกอย่างมั่วไปหมด นะครับไม่แบ่งให้คนอื่นทำเลย มันก็ยุ่งอย่างนี้
ค่ะ ทีนี้ค่ะ การยุบรวมโรงเรียนแบบนี้ค่ะ มีนัยยะทางการเมืองไหมคะ
ไม่นัยยะทางการเมืองนะครับมันเป็นนัยยะทาง ระบบราชการคือระบบราชการไทยมีแนวโน้มที่จะใช้ อำนาจใช้การสั่งการเพราะมันง่ายดี นะครับไม่ต้องไปฟังเสียงคนอื่นไม่ต้องฟังเสียง ชุมชนท้องถิ่นชาวบ้านซึ่งอาจจะคิดไม่ตรงกับเรา นะครับ เพราะฉะนั้นคนนี้ จริงๆต้องบอกว่าดีมากที่ที่สังคมลุกขึ้นมา ช่วยกันให้ข้อมูลช่วยให้ข้อท้วงติ่ง นะครับ
ค่ะ ก็เป็นนั้นว่าเดี๋ยววันที่ ยี่สิบ นี้เราต้องติดตามผลกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณคุณถากูลค่ะ
ขอบคุณคุณถากูลและคุณปุญญนุชค่ะ
ค่ะการเมืองไทยยังคงมีกระแสร้อนๆให้ได้ติดตามอย่างต่อเนื่องนะคะล่าสุดเนี่ยพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีค่ะมาพร้อมกับกระแสสโมสรฟุตบอลอังกฤษผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะคะแต่ว่ากระทบชิ่งไปถึงกลุ่มเป้าหมาย
ค่ะ
ค่ะจนทำให้คู่ปรับขาประจำนะคะต้องออกมาสวนกลับทันควันเลยค่ะแต่ว่าจะเป็นใครไปติดตามจากแหล่งข่าวกล่าวว่าค่ะ
ออกมาทีไรเรียกแขกทุกที ล่าสุดพันตำรวจโททักษิณไม่ยอมสวมบทจ่าเฉยโหนกระแสฟุตบอลอังกฤษยกมาเป็นปรัชญากีฬาลำพันผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว วันนี้แพ้ก็ฟิตใหม่วางแผนใหม่ปีหน้าอาจชนะได้ อย่างแมนยูชนะแล้วชนะอีกไม่เห็นต้องยุบสโมสร หรือทีมเชลซีฟิตขึ้นมาก็ชนะหลายครั้ง ไม่ถูกยุบสโมสรเหมือนกันทั้งที่เจ้าของเป็นรัสเซีย บิ๊กแมวจึงปล่อยของทิ้งท้าย ขอคำเดียวเคารพกติกามีน้ำใจนักกีฬาไทยเจริญแน่ แหล่งข่าวกล่าวว่าแต่เพียงข้ามคืนก็มีเสียงครูปรับตลอดกาลอภิสิทธิ์นิวคาสเซิลออกมาตอบรับเห็นด้วยกับคำพูดทักษิณต้องเคารพกติกาถ้าตัดสินแพ้แล้วอย่าพาพวกไปไล่ตืบกรรมการ
พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าว ดี เอส ไอ ค่ะให้ครูผู้ช่วยเข้าให้ข้อมูลเพิ่มเติมกรณีการสอบบรรจุข้าราชการค่ะ